ผมเริ่มต้นจากเงินแค่10,000นะฮะ วัดใจเปิดกระสอบ 9,000 เป็นดำล้วนสิงโตจำได้เลย
อ๋อ อยากรู้เขาบอกว่าเอมีของปลอมเหรอจริงเปล่า เผอิญมี แหล่งข่าวนะฮะแหล่งข่าวข้อมูลบอกว่ามีอยู่ร้านหนึ่งนะฮะซึ่ง พ่อค้าเนี่ยโหมีสองอาชีพนะมีอาชีพหลักแล้วก็มีอาชีพเสริมนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังกันนะฮะว่าอาชีพหลักเป็นอะไรแล้วทำไมถึงมา อาชีพเสริมในการค้าขายเสื้อกระสอบเสื้อวินเทจเสื้อมือสองนะโอเคตามมาจ้า
Action
มีแหล่งข่าวมาบอกว่าอุ้ยมีทั้งอาชีพหลักอาชีพเสริม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับ
อ่ะก่อนอื่นจะแนะนำตัวก่อนฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อทอสครับ อยู่ตลาดนกฮูกครับอาชีพหลักเป็นนักข่าวครับ อาชีพเสริมเป็น ขายเสื้อผ้าวินเทจ อะไรอย่างนี้ครับ เป็นอาชีพเสริม
อุ้ย อาชีพหลักเป็นนักข่าว
ครับ
องค์กรไหนฮะ
อยู่ช่อง16ครับ ช่อง16
การเงินเศรษฐกิจเนาะบ้านเมือง
ใช่ครับเน้นเศรษฐกิจใช่ครับ
เน้นเศรษฐกิจดีมากช่องนี้อ่ะขอสปอนเซอร์ด้วยนะคะ
สปอนเซอร์ได้นะครับยินดี
<laughs> โอเค
<laughs> เข้ามาได้
โอเคอะ แบ่งเวลายังไงอ่ะ
ปกติจะทำงานจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์ครับ แล้วก็ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงเย็นก็จะมาขายของที่ตลาดนกฮูกอะไรอย่างนี้ ตอนแรกๆก็ไม่ได้ใส่ชุดเสื้อมือสองหรืออะไรอย่างนี้นะฮะเป็น
โอ้โอ้
คนชอบเสื้อมือหนึ่ง
ทำไมมีแรง
แรงบันดาลใจก็เหมือนแบบ ดูแล้วมันขายง่ายมันเหมือนกับ วัยรุ่นต้องการแล้วแบบ มันเริ่มมี moment ที่ดีขึ้น
อืม
เมื่อก่อนก็ไม่ได้แบบแรงขนาดนี้ฮะราคาอะไร
อืม
ทุกวันนี้มันเริ่ม เสื้อวินเทจเริ่มมาครั้งแรกที่เริ่มขายก็ซื้อตามตลาด
อืม
ไปดูว่าราคาตรงนี้ก็ไม่ค่อยเป็นหรอกฮะแต่แค่ถามน้องถามอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมาก็ถามน้องจับ เสื้อการ์ตูนดราก้อนบอลจับฮาร์รี่จับอะไรอย่างเงี้ยมาขายเริ่มอย่างนั้น
อืม
แล้วก็ มันก็พอไปได้
ก็ขอถามหน่อยขายที่ไหน
ขายที่ตลาดนกฮูกครับ
อ๋อก็คือเริ่มมาขายที่นี่เลย
เริ่มอย่างนี้ อ๋อผมเริ่มจากขายรองเท้า
เริ่ม อ๋อ
มือหนึ่งพวก sneaker แล้วก็เป็นเสื้อมือหนึ่งเสื้อแบรนด์เสื้อนาฬิกาน้ำหอมขายได้ของมือหนึ่ง
ฮะ อ๋อของมือหนึ่งก็คือ
เน้นของแบรนด์ของ high-end ที่นี่เลยครับ
ที่นี่ อ๋อที่นี่ที่แรก
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็มาเห็นเสื้อมือสองเฮ้ยมันโอเคอะไรเงี้ยก็เลยลองขายเอ้ยมันก็ไปได้ด้วยตัวของมันได้
ครับ อืม
ต้องลองดูนะฮะถ้าใครอยากลองแล้วก็หลังบ้านต้องดีเหมือนภรรยาต้องคอย support
คุณภรรยา
ภรรยาไม่อยู่ครับตอนนี้อ้าวนู่นภรรยาอยู่นู่นฮะ
เอาว่าอะไร เอาคุณภรรยาอยู่นู่นเอาคุณภรรยา support เห็นไหม
ต้องมีหลังบ้าน support ที่ดี
ต้องมีหลังบ้าน support
มันจะถึงทำงานได้ง่ายเหมือนผมไปทำงาน ภรรยาก็จะคอยเก็บของขึ้นรถคอย จัดเสื้อไว้ให้อะไรเงี้ยผมมาก็ขับรถออกได้เลย
อืม
มันไม่ต้องมาเหนื่อยที่ว่าเราให้เราทำงานมาแล้วต้องมาจัดเสื้อจัดอะไรอีก ขายส่งใช่ไหมฮะเราก็ดูว่าเฮ้ยต้นทุน มันจะ
ก้อนแรกเท่าไหร่
ก้อนแรกลงไป 9,000 ซื้อกระสอบ
9,000ได้กี่ลูก
ลูกเดียวครับลองไปลองก่อนผมเริ่มต้นจากเงินแค่10,000นะฮะ วัดใจเปิดกระสอบ 9,000 เป็นดำล้วนสิงโตจำได้เลย
อ๋อ สิงโตมงกุฎ
ใช่ครับแล้วก็ดำล้วนเบอร์1แต่มันไม่ค่อยเปิดแล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
อ่ะ
แล้วก็ขยับมาเรื่อยๆเอ้ยไปดูเป็นป้าย AA 72มามัน 20,000 20,000 up 20,000 กว่า พอเปิดไปแล้วเฮ้ยมันขาย ได้ทั้งลูกมันโอเคมันแบบ มีหัวให้เล่นมีกลางมีหางที่ขายได้ทั้งลูกอะไรเงี้ยมันทำให้ ขายง่าย อย่างนี้เป็นเซตการ์ตูนครับ
อ๋อ
การ์ตูนก็จะมีมิกกี้มีลูนี่ตูนมีแทสอันนี้ก็เป็นบัตรไวเซอร์นัทคาก็เป็นมาวินเป็นแทส
อ่า
อันนี้ก็จะ
อ่า
ตัวจะหลักพัน up หน่อยก็จะเป็นชุดวงก็จะเป็นพวกวงในกระแสถ้าส่วนใหญ่ครับ
อ่า อ่าฮะ
วงในกระแส แล้วก็จะไล่ไปเป็นผ้าขาวเป็นวงเป็น อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ทุกอย่างคือมาจาก
กระสอบหมดเลยครับ
AA72 หมด
ใช่ครับมาจากกระสอบหมดเลย
อ่า
เราค่อยๆเก็บค่อยๆไอ้นี่มาฮะ
ตอนนี้กี่ปีแล้วฮะ
ขายมาประมาณ2 ปีครับไม่นาน
อืมอืม
กว่าจะถึงขั้นนี้ก็ล้มลุกคลุกคลานพอสมควร
อืมอ่ะดีเลยพูดแล้วอยากจะเห็นละ
เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ
กระสอบมาแล้ว AA72
วันนี้
อ๋อวันนี้มีแต่กระสอบ AA เหรอ
ใช่ครับครับมัน
แล้วผลประกอบการเป็นยังไงในรอบปัจจุบันเนาะ
ก็ดีครับดี
อยากรู้
ดีฮะดี
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า AA ล็อตนี้เป็นยังไงบ้าง
มาเลยฮะคุณนิวมาเลยฮะ ป่าหน้าด้วย อะไรนะจิมมี่เฮนริก
อยากรู้เขาบอกว่า AA มีของปลอมเหรอจริงเปล่า
เขาบอกว่า AA มีของปลอมเหรอจริงเปล่า
ไม่น่ามีเหรอฮะยากจากลูกนั้นมันไม่ดีจริง มันไม่ปลอมเหรอฮะผมว่าไม่ปลอมหรอกแต่อันอาจจะเป็นลูกที่แบบ ลูกบั๊กไม่มีอะไรเลยผมก็เคยแบบเคยเจอแบบลูกเปิดมาไม่มีอะไรเลย
ฮะ แล้วจริงๆแล้วคือโดยผลประกอบการโดยรวมๆของ AA อ่ะหัวกี่ตัว
จะมี 90
น้ำหนึ่ง น้ำสองน้ำสาม
น้ำสองก็ประมาณสัก60 ถึง 70 ตัว
อ่า
โดยประมาณนะฮะอย่างมากก็ถ้าแบบไม่ดีเลยก็100 กว่าตัว แต่ถ้าเป็นงานพวกหัวรองก็สัก50วงสัก30 40การ์ตูนก็ประมาณสัก 40อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เพราะผมเปิดจนมันรู้หมดแล้ว <laughs> มันรู้หมดแล้วสัก100
จนพุน
ลูกแล้ว
อ๋ออ๋อแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันก็ยังขึ้นอยู่กับคำว่าดวงอีกมา
ใช่ครับอยู่ที่ดวงที่บ้านอีกสัก8 ลูก
ทอสแบบ จัดจำหน่ายด้วยนะเป็นคนกลางมะหรือว่า
ไม่ ส่วนใหญ่ซื้อมาเปิดเอง
ออกซื้อมาขายเอง
ขายเองเปิดเองแล้วส่งพ่อค้าครับ
อ๋อส่งไปรายตัว
ใช่ครับส่งเป็นยกชุดยกการ์ตูนชุดยกวงอะไรอย่างเงี้ยเอาเลยไหมฮะ
เอา อ๋อ แหม่เนี่ยเอาเลยสิคะเลย
ดูเลยนะครับตัด
โอ้
นี่พ่อคุณนิวเลยนะเอามานี่นะ
ขอบคุณมากนะฮะ เพื่อนๆคนไหน เดี๋ยวดูเสร็จแล้วเกิดสนใจ สามารถให้คุณทอสจัดเซตได้ใช่ไหม
ได้ครับน้ำสองก็มี
โอเคแล้วเดี๋ยวนี้ก็เขาเปลี่ยนจากริบบิ้นมาเป็นสีนี้แล้วเหรอ
เมื่อก่อนมันสีดำครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนบริษัทใหม่ก็เป็นเส้นเขียว
บริษัทใหม่ก็คือก็ยังไม่ใช่ของคุณคนนั้นเหรอ
ใช่ครับแต่คือเขาเหมือนกับที่ปากีเขาเปลี่ยนบริษัททำ
อ๋ออันนี้นะฮะ
ดูได้เลยได้เลย บอกว่าอย่างนั้นกระสอบ 24,000
เท่าไหร่นะ
24,000
24,000ในการเลือกกระสอบคุณทอส AA คุณทอสเลือกด้วยเกณฑ์อะไร
เลือกป่าหน้าก่อนอันดับแรกป่าหน้าแล้วก็ค่อยมาดูตรงชั้นกลางมัน
อ๋อปักหน้า อ่าฮะ
ว่าผ้าดำเยอะไหมอะไรเงี้ย อะไรวะ
คูตูล่า
ไม่ใช่เหรอนะ
อ๋อยูทูบ
ยูทู 90หน่อยยิ่งได้90ตอนนี้เหี้ย
อ๋อ YouTube
ดึงเลยโชว์พี่โชว์ไปทีนึง
ไม่ work เลยนะ
ปี2000นะดีลาย
วางคอไปก่อน
ปั๊มคอ
ทะเลทราย
นี่ครับก็ยังดี
แบบนี้ถือว่าเป็นงานขายเนาะ
ใช่ครับงานขายธรรมดา
เอางานขายมันเป็นป้าย
มันปั๊มคอฮาเน็ตแต่แท้ครับแท้
อ๋อตัวนี้จะเป็นเหมือนพวกเสื้อทัวร์พี่
อ๋อฮะ
ฟิวทัวร์หน้างานอะ
แท้อยู่แล้วฮะ
2000 ปี2000กว่า2000 เกือบปัจจุบันละ
ใช่ นี่ให้ดูแล้ววงสองนะฮะ
วงสอโอ้โห
ปั๊มคอ
ปั๊มคอ
แต่ก็ได้ตังค์อยู่ครับ
อันนี้
แต่ถ้าผมขายส่งก็ประมาณ
กี่บาท
500 ครับ
โอ้แต่เป็นไซส์ L นี้
ไซส์ L ไซส์ดีครับไซส์ดี
อ๋อเหรอไม่ XL เหรอ
L กับ XL ได้หมด
มวยปั้มมวย
อ๋อมวยปั้ม
งานขายนี่ไม่ดึงผมจะดึงแต่ผมมันชอบดึงสีก่อนฮะ
เขาบอกว่าต้องดำเยอะๆถือว่าจริงไหม AA
มันก็ไม่เกี่ยวหรอกฮะเมื่อกี้
อ๋อ AA ไม่เกี่ยวใช่ไหม
เกี่ยว มันออกสีอย่างนี้น้ำสองครับ น้ำสองก็ส่งอยู่25
น้ำสอง
บาท
ก็คือเสื้อ สภาพแบบงานขายทั่วไป
สภาพดีครับขายได้ถึง80อ่ะ
อ๋อ
ถ้าคนรับไปนะ
ครับ
นิดนึง
ถ้าเกิดสมมติว่า ช่องทางในการติดต่อจัดเซต
อย่างนี้ ส่งอาทาง
ติดต่อคุณทอได้ที่ไหน
Facebook ก็ได้ครับ
Facebook แต่
นี่ดูหลังปั้ง
โอ้ย
เรียบร้อย ผมว่ามีราคา
อย่างนี้ถือว่าเป็นหัว
อ๋อนี่คือเป็นหัว
ครับนี่เป็นหัวเลย
อ๋อหัว
น่าจะหลักพันอันนี้เป็นการ์ตูนบ้างอ่ะการ์ตูนของ AA จะสภาพดีแล้วก็สวย
ฮะ
ต่อให้มันจะแบบนี่หน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยก็ผมก็ส่งอยู่ประมาณ150ดูทีท่ามันเป็นไงบ้างเมียน
ดีคืออะไรอ่ะ
คือถ้าเปิดมาแล้วมันไม่เจอน้ำสองเยอะมันรู้เพราะถ้าเปิดบ่อยมันจะรู้เนี่ยงาน
เปิดมา
ฮะ
แบรนด์ครับโอนาวีอะไรเงี้ยอย่างนี้ก็คือขายได้100
ให้มันสภาพดีอย่างเดียวพี่พวกงานขาย
ครับ
อย่างเงี้ยก็เป็นการ์ตูนอะไรเงี้ย แต่ไซส์ของ AA จะหนักทั้ง SM ส่วนใหญ่นะ
สมัยก่อนนี่กลัวมากนะเปิด
สมัยก่อนนี่กลัวมากนะเปิด
กลัวไงฮะกลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรไหมอ่ะแรกๆ
คือคนก็เปิดแรกๆเขาจะกลัวแบบ20,000กว่าอะไรเงี้ย
โอ้ยตัวนี้ งานใหม่แต่
แต่ก็ได้อยู่ครับได้ตังค์อยู่ได้งานป้าย
ลายดี อย่างนี้ถือว่าเป็น งานอะไร
ก็หัวงานขาย
เอาหัวการ์ตูน
หัวงานขายอะไรเงี้ยเนี่ยการ์ตูนจะสวย อย่างนี้ก็เป็นน้ำสอง
น้ำสอง
แต่มันก็แบบมันจะเป็นติดแบรนด์ติดอะไรอย่างเงี้ย โซนโซนฮะเอมันจะเป็นแบบ
บอกเป็นล็อตๆเหรอ
มันจะเป็นโซนว่าการ์ตูนบ้างวงบ้างอะไร
ประสบการณ์ของคุณทอสก็คือถือว่าออกมาดีใช่ไหม
ถือว่าถ้าต้นออกมาอย่างนี้ก็ถือว่าในลูกนี้ก็น่าจะ
อ่าฮะ
ไม่ขี้เหร่
ไม่ขี้เหร่
งานขายจะดีบางทีผมชอบงานขายมากกว่างานหัวเนี่ยอย่างเงี้ยดูเลยเนี่ยสภาพอย่างเงี้ยออกมาแล้วเป็นงานแบบอย่างเงี้ยมันก็คือจะดีนะบินนะลายมันลายแบบ อะไรอย่างเงี้ย
กระสอบหนึ่งนี่200
240
การจัดเซ็ต
ก็คือมาเลือกได้ครับแล้วก็อยากได้แบบแนวไหนอะไรเลือกได้เลย
อืมอ๋อเลือกแล้วก็คิดเป็นรายตัว
ใช่ครับที่เป็นลายตัว
อ๋อแปลว่าถ้าสมมติว่าจำนวนเยอะก็จะได้ราคาส่ง
ใช่ครับเลือกได้ราคาส่ง
แสม
หัวอีกตัว
เป็นงานครัว
ก็หลักพันนะสองตัวก็โอเคนะครับบางทีอุ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยงาน
อ่ะ นี่คือถือว่าเป็นลายมัน
ใช่ครับ
90
เอาแล้วได้เรื่องอีกแล้วอันนี้
ป้ายงี้ป้ายยุโรปเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อยุโรปเหรอ
ดูคอก็รู้แล้วฮะ
โอเค
ต่างตัว
โอเคเป็นหมอนรองคอคือเป็นแนวตั้ง
ใช่ครับ
ยุโรปอ่ะอ๋อ
โอ้ยนี่แบตตี้มาแล้วฮะ โอ้ยคอมิก ได้ตังค์ครับที่อย่างเงี้ย
อ่าฮะอย่างนี้ถือว่าเป็นงานขาย
งานขายครับ ถือว่าลูกนี้ใช้ได้นะ ลั่นๆมาขนาดนี้
อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะ
ใช่ฮะ
อะไรอะว้าว
เนี่ยลายเงี้ยขายง่าย
เอางานนี้ขายง่ายลายมันแล้วเวลาจัดเซตชุดหนึ่งของคุณทอสนี่กี่ตัว
ต้อง20-30 ตัวขึ้น เฮ้ยบิน
ดู มิกกี้90เปล่า
โอ้โหเรียบร้อย
90ไหนตอกปีมีไหมไม่มีอ๋อเมื่อกี้ไม่มี
เมื่อกี้ไม่มีครับเมื่อกี้ไม่มี
992อ๋อไม่ใช่
อ้าวอ๋อสกรีนนึกว่าปั๊มมา ไซส์ดีนะฮะป้ายเก่า
อ๋อไซส์ดี ว้าว เออนี่คุณทอส มีคนบอกว่า กระสอบรีวิวส่วนใหญ่จะออกดีจริงไหม
ใช่ครับ
ฮะ
อันนี้ตามดวงเลย
อ๋อเหรอตามดวงเหรอ
ตามดวงครับตามดวงผมชอบปาดหน้าเฉยครับบางที ผมชอบปาดหน้าสีม่วงสีแปลกๆอะไรเงี้ย
20ตัวงานขายนี้คุณทอสราคาเท่าไหร่
ถ้าส่งก็มัน180 250แล้วแต่ลายครับ
อ๋อตัวละสอง อ๋อแล้วแต่ลาย อุ้ย
นัดค่า นี่ขนาดผ้าฟ้าเนี่ยเราดูรู้เลยว่าถ้าเป็น กระสอบดีเนี่ยผ้าฟ้าก็จะออกดีนะจะออกเป็นลายแบบดีๆเนี่ยเฮ้ยสวย มันจะเป็นอย่างเงี้ยมีสกรีนแทบทุกตัวครับ
ครับ
น้ำสองยังสวยนะฮะ เนี่ยดูขนาดผ้าน้ำเงินนะฮะผ้าแบบน่าจะเป็นน้ำสอง อย่างเงี้ยน้ำสอง
โอ้โหสีสวยมาก
อยากให้ลั่นผ้าขาวมากกว่าผ้าดำ
เอาทำไมอ่ะเมื่อกี้ทำไมถึงอยากให้ร้านผ้าขาวเพราะอะไรครับคุณทอส
ผ้าขาวราคามันดีกว่า
แต่ผ้าดำคนฮิตกว่านะ
ใช่ฮะ
อ๋อ
อันหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ก็คืออยู่ที่ลาย
อยู่ที่ลายครับพี่
อ๋ออยู่ที่ราย
ดูหลัก ลายแม่งดีเลย
อู้สวย
ใช่
ครับถ้าได้หัวแล้วอย่างนี้ผมก็ถือว่าผมโอเคแล้ว
อ่า
ที่เหลืองานขาย
ใช่แล้วเป็นงานขายแบบ
แล้วหัวอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะดีกว่าพวกพันที่คือถ้าผ้ามันออกมาแบบเหมือนอารมณ์น้ำสองแต่มันเป็นลายอย่างเงี้ยถือว่าดีนะ น้ำสองน้อยจัง
อันนี้หูทุกคน
อะไรอ่ะ
น้ำสอง น้อยมากถือว่าลูกนี้ดีมากลูกนี้ดีมากทุกคน
ยาอมของปากี ใส่ไม้หรือว่าปากีนะโอ้ตัวนี้
มาละ
ไม่ตอบสีไม่
ฮาเล่ฮะ
ฮาเล่
โอ้ยแขนยาวด้วย
แขนยาวสวยอันนี้รุ่นไหนฮะ
รุ่นใหม่
ไม่พี่ไม่พวกนี้จะเป็นงานผมว่าใช่แหละผมว่าผมไม่พลาดนะอุ้ยนี่ก้าวหัวแขนไฟเรียบร้อย
เอารุ่นใหม่
เรียบร้อยแตก
ปังแขนไฟลงไฟด้วย
มาอีกแล้ว จีด
มันไม่ใช่ตัวนี้นะ ครับผม
XL ด้วย
แอ
หายากกำลังคนกำลังตามหา
กระสอบนี้ดีมาก
ถือว่าดีครับ ดีดีดีอย่างเงี้ยงานเนี้ยดูนิน
ดีดีมาก โอ้โหงานเก่าเปล่า
เนี่ยถือว่าก็เป็นหัวนะฮะลายปั่นถือว่าเป็นหัวผ้าบางครับ อุ้ย
แต่มัน 2X นะแต่ว่า
ไม่เป็นไรขายได้
เออลายสวยนะ
นี่ อะไร
โอ้โหคุณทอส สรุปผลประกอบการเป็นไงบ้างฮะ
พอได้ครับพอได้ รอบนี้พอได้
ขายเลยแล้วกัน
ยังโหด
เรียบร้อยแล้วทุกคน เป็นไงบ้างครับวันนี้ผลประกอบการ
ถือโอเคฮะไม่เจ็บไม่เจ็บ
ได้ ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเนี่ยสอง
อ๋อนี่ศิลปิน
อุ้ยฮาเน็ตด้วยเจ็ดเป็ดเอ้ยเล็กอย่างเงี้ย ใส่ไม่ได้
อันนี้ถือว่า เป็น
โอ้ถ้าไซส์ใหญ่ก็ได้ตังค์
เสือใหญ่ก็ได้ตังค์ KP เหรอป้าย KP
ใช่ครับแมทัลลิก้า
ตกลงอันนี้ก็คือถือว่าเป็นงานขาย
เป็นงานขาย การ์ตูน
การ์ตูน
วง
หัววงเอาถือว่าออกดี
ดีครับดี
แล้วพวก น้ำสองถือว่าน้อย
น้ำสองน้อยครับประมาณ40
หูน้อยมากทุกคนนี่น้ำสอง
ใช่ครับ คร่าวๆประมาณ40
คร่าวๆประมาณ40อ่ะฮะแล้วหัวงานขายเดือด
หัวเยอะอยู่ครับ
อยากจะให้คุณทอช่วยแบบฝากถึงเพื่อนๆที่ทำงานอยู่แล้วเกิดอยากจะมา เหมือนกับหาอาชีพเสริม รายได้เสริม แนะนำไงดี
ถ้าเราอยากทำงานแล้วอยากหารายได้เสริมมีแบบ2อาชีพ คือ1ทำสิ่งที่เองชอบก่อน ว่าเราชอบอะไรขายของไหม หรืออะไรอย่างอื่นขับรถขับแก๊ปอะไรก็แล้วแต่คือทำไม่ต้องไปอายว่าเราต้องทำอะไรต่อให้เราทำอาชีพหลักเป็นพนักงานประจำหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
โดยส่วนตัวผมว่ามีหลายๆอาชีพมันได้เงินดีแล้วก็ พอตั้งใจทำไปเรื่อยๆ อาชีพเสริมมันอาจจะเป็นอาชีพหลักได้ครับมันจะมีเงินเยอะกว่าอาชีพหลัก
ครับ
จากที่ผมได้มา
อย่างนี้แปลว่าถ้าสมมติว่าใครอยากจะมาหันมาเล่นเสื้อแบบคุณทอสนี่คือยังไงต้องมีปัจจัยสำคัญอะไรบ้าง
ใจก่อนเลยฮะแล้วก็
เงินทุนปะ
เงินก็ต้องส่วนหนึ่ง
อ๋อเงินส่วนตัว
แต่ถ้าเราเริ่มจากเล็กๆดีกว่าผมก็เริ่มจากเล็กๆเริ่มจาก
อืม
ซื้อก่อนซื้อเข้าขายเรื่อยๆซื้อกระสอบทีละหนึ่ง ทีละ2 3 4
อืม นะ
ทุกวันนี้มา10อะไรเงี้ย
โอเค
เริ่มต้นมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้พอเรามีฐานลูกค้าเยอะๆเราก็สามารถเปิดได้เยอะๆแล้ว
อืมนี่ก็มันก็ อย่างน้อยคือมันต้องหาจุดเริ่มต้นใช่ไหมหาจุดเริ่มต้นยาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยากมาก
ผมก็เริ่มจากผมไม่รู้จักเสื้อเลยนะ
อ๋อ
ไม่รู้จักเลยผมเริ่มมา2 ปีเอง
ครับ
เออแต่พอทำไปทำมาเอ้ยมันโอเคฮะ
อืมอืม
ได้เงินดีได้อะไรดีฮะ
อ๋อ
อืม
อันนี้ก็เป็นแรงจูงใจอีกแบบหนึ่งเนอะอ่ะถ้าถือว่าเกิด
ใช่ครับ
น้องๆมือใหม่เขาอยากจะมา ฟาร์มของคือยังไงฮะ
ได้ฮะ มาได้เลยฮะอยู่ตลาดนกฮูกครับอยู่โซนบีอยู่โซนบีอยู่ด้านหลังสุดติดกับลานจอดรถเลยฮะมาได้เลย
อ่า ขายปลีกขายส่ง
จะ ใช่ครับขายปลีกขายส่งกระทรงกระสอบมีหมดครับ
อืม
แต่ A ไม่มีนะเพราะ A มันแค่ผมเปิดก็ยังไม่พอนะ <laughs> แต่อย่างอื่นมีวินเทจมีแขนยาวมี oversize มี ในป้ายของ72นะฮะผมมีให้หมดทุกอย่าง
อืม
แบรนด์ Dickies เสื้อ Carhartt อะไรเงี้ยผมมีให้หมดเลย
นะฮะ
แค่บอกว่าอยากได้อะไรแค่นั้นเอง
เรียบร้อยอันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะฮะสำหรับ
ครับ
อาชีพ เขาเรียกว่าอะไรมนุษย์เงินเดือน
ใช่ครับ
แล้วก็มา
ทำอาชีพเสริม
ทำอาชีพเสริมลองฟังดูแล้วก็นำไปปรับให้เข้ากับตัวคุณเองเนาะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณท็อปมากนะครับโอเคขอบคุณมากครับทุกคน
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ ยินดีฮะ
นะ คลิปหน้าเราจะพาไปไหนก็ฝากติดตามกด subscribe กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนะกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ ตอนนี้ไปละบ๊ายบาย